สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านที่ติดตามฮวงจุ้ยปรับเปลี่ยนชีวิต คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดนะ แนะนำให้เข้า Google เลยค่ะ พิมพ์คำว่าหาลัคนานะคะ ใส่วันเดือนปีและเวลาเกิดนะ ย้ำว่าต้องใส่เวลาเกิดด้วยนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาฟังคลิปนะคะ ที่ได้ปล่อยออกไปในแต่ละคลิปนะคะ ก็จะมีความชัดเจนใกล้เคียงค่อนข้างสูงนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีธนู ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนเนี่ย คือด้วยความที่ดาว อ่า ดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยแหละ ไปตกอยู่ในเรือนของในเรื่องของปัญหาอุปสรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะ ในเรื่องของการแก้ปัญหา มีความคิดความเครียดในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วในช่วงนี้ในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยนะคะ คุณก็อาจจะต้องกังวลในเรื่องของความเครียดกับการทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความสำเร็จให้มากที่สุดกับดวงชะตาของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการทำอะไรใหม่ๆก็ตามนะคะ หรือในเรื่องของการลงทุน หรือในเรื่องของผู้ใหญ่ ในเรื่องของสถานที่ คือความ ความคิดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่การทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าโอเคแหละ เราอาจจะมองว่ามัน เอ้ย มันน่าจะโอเคนะ มันน่าจะดีนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์อยากให้ชะลอนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงวางแผนไปก่อนนะ สักประมาณช่วงประมาณมิถุนาเนี่ยค่อยเริ่มนะคะ ค่อยเริ่มแล้วถึงจะดีนะ ความเครียดมันจะได้ลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหางานใหม่ การลงทุนอะไรใหม่ๆก็ตามเนี่ย ควรเริ่มสักประมาณมิถุนาไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครว่างงานตกงานหางานวางแผนจะต้องเปลี่ยนงานอยากย้ายงานเปลี่ยนงานเนี่ย มิถุนาจะดีขึ้นนะคะ แต่ท่านใดที่อยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ควรจะเป็นมิถุนาเช่นเดียวกัน ช่วงนี้เนี่ยดาวเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆมันเหมือนเรามีไฟเนาะ เราอยากจะแบบเออปัญหามันเยอะอะ เราอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง อันนี้เริ่ม เริ่มคิดเริ่มวางแผนได้นะคะ แต่ว่าควรจะไปเริ่มมิถุนาไปแล้วถึงจะดีนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินกันบ้าง เท่าที่เห็นจากดวงเนี่ย ดาวการเงินเนี่ยมีการพูดคุยเรื่องการแก้ปัญหานะคะ สำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์แนะนำให้พูดคุยเจรจาเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เป็นทางออกเดียวที่ดีที่สุดกับดวงในช่วงนี้นะคะ อย่าหลบอย่าหนีปัญหา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ดาวในเรื่องของการเงินที่มีความเหน็ดเหนื่อยแบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะขยับแล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง เอ่อ วางแผนก่อนเนอะว่าเราจะต้องใช้จ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่ แล้วก็เราสามารถจ่ายหนี้จ่ายสินได้มากน้อยแค่ไหน เอาที่เราไหว ต้องบอกก่อนนะว่าเอาที่เราไหวนะคะ เราไหวแค่ไหนก็คือแค่นั้นละค่ะ เก็บไว้กินก่อนในช่วงนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของงานกันบ้าง ดาวการงานเนี่ย เท่าที่เห็นจากดวงนะ ก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนดี มีการพูดคุยเจรจากับผู้ใหญ่นะคะ ที่ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี และมีความสำเร็จที่ดีด้วยกับตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดท่านใดมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน ติดขัดในเรื่องของการทำงานเนี่ย อาจารย์แนะนำให้ปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในที่ทำงาน ที่เรารู้สึกเคารพนับถือนะ แล้วก็สนิทนะคะ จะช่วยแก้ปัญหาได้ดีทีเดียว สำหรับในเรื่องของงานนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะ ในเรื่องของโชคลาภเท่าที่เห็นจากดวงที่มันขึ้นมา ดาวโชคลาภมาจากอะไรมาจากผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ มาจาก เอ่อ มาจากการพูดคุย อาจจะเหมือนกับว่ามีคนบอกว่า เอ้ย เลขนี้สิ เลขนี้สิ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้แบบ guideline นะ guideline นะคะ อย่าจริงจังนะ ก็คืออาจจะประมาณนี้ โชคลาภอาจจะมาประมาณนี้นะคะ เลขเสริมดวงดีกว่าเนาะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู เลขเสริมดวงนะคะ สำหรับคุณในเดือนนี้ ก็มีเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งที่เป็นเลขเสริมดวง แล้วก็เลขเก้าที่เป็นเลขเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ลองดูนะ นิดๆหน่อยๆติดไว้ แค่ให้มันพอได้ลุ้นนะ อย่าจริงจังนะคะ อย่าจริงจังนะ อย่าทุ่มทุนสร้างนะคะ เอาแค่พอได้ลุ้นนะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ จะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ ในทุกๆเดือน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องโหราศาสตร์ไทย ฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง คลิปดีๆสำหรับคุณนะคะ คอยกดติดตามไว้ละกัน ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ